อนอน์วันหน้าต่อไปแม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเราด้วยเครื่องบูชามากมายสูงค่าแค่ไหนก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่งอนอน์ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเราด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้วอน,อนน์ เราจะปรินิพานในคืนนี้แล้วพระพุทธองค์อยาได้ปรินิพานที่เมืองเล็กๆอย่างอุสินารานี่เลยขอพระพุทธองค์เสด็จไปปรินิพานที่เมืองใหญ่ๆอย่างเมืองสาวัตถีโกสัมพีหรือเมืองพาราณศีเถอะเมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์และข้าบดีมากมายล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้นอานนท์ ยังได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็กในอดีตการเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่งพืชพันธัญาหารอุดมสมบูรณ์ผู้คนมากมายเต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อมประโคมทั้งกลางวันกลางคืนอีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพานที่เมืองอื่นสุพัตถปริภาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่นก็จะไม่ได้พบเราไม่สามารถบรรลุธรรมได้ประการสุดท้ายถ้าเราไปปริยนิพพานที่เมืองอื่นสงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสีรีราตุของเราแต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนนพราหมณ์อยู่จะได้ช่วยห้ามปามรางระงับสงครามนั้นแล้วแจกสรีระราุของเราแก่กษัตริย์ ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิดน,นี่คือเหตุผลที่เราอดทนมากบันเดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้เมื่อก่อนผู้เลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธองค์ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อเข้าเฝ้าฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมายแต่นี้ไปข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้นจะไม่ได้พบเห็น ไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้วอานอน์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สี่แห่งหนึ่งอุทยานลุมพินีสถานที่ที่เราประสูจากพระคันสองพุทธคยาในแควมคตสถานที่ที่เราตรัสรู้ 3. ป่าอิสิปตนามลึกขัยวันสถานที่ที่เราสแสดงบทมเทศนาและสุดท้ายก็คือที่ที่เราปริบนิพานในสารวโนทยานเมืองกุสินารานี้เองผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสีนี้พึงเกิดความสลดใจเกิดความศรัทธาเลื่อมใสและเดินตามรอยบาทแห่งเราพระพุทธองค์ ในพรหมจรร์น,นีมีสตรีเป็นอันมากเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่า,างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติและเป็นผู้เลื่อมใสในพระรัตนาตราัไตยภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไรอานน์การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดีถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นแล้วจะปฏิบัติอย่างไร อานน o ์ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดีถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยจะปฏิบัติอย่างไรถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติควบคุมสติสำรวมอินทรีย์กล่าววาจาให้เรียบร้อยอย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตในโลกนี้มิใช่กามแต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริตังหากเล่าเป็นกามของคนเมื่อละความพอใจได้แล้วสิ่งงดงามวิจิตก็มีอยู่อย่างนั้นแต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไปเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระสพของพระเจ้าจักรพรรดิคือพันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลีห้าร้อยชั้นแล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอมตั้งบนเชิงตะกอนที่ทำจากไม้จันท์หอมเมื่อจุดเพลิงม,มอดไหม้แล้วจงนำเท่ากระดูกบรรจุในสถูตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามาหาชนเดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนานภิกษุทั้งหลายตราบใดที่เธอทั้งหลายยังพร้อมเพรียงประชุมกันอยู่เนืองนิดคารพในสิกขาบทบัญญัติยำเกรงภิกษุผู้อวุโสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำตนให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหาพอใจในการอยู่อาศัยเสยนาสนะป่าปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารีมาสู่สำนักและอยู่เป็นสุขตราบใดที่เธอทั้งหลายไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไปไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่านไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยมูคณะไม่เป็นผู้ปรารถนาลามกไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่วไม่คบมิตรเลวไม่หยุดความเพียนพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้วตราบนั้นเธอทั้งหลายจะไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญอย่างเดียวภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาธเธอ